สวัสดีค่ะ ทุกคน ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนขออนุญาตกรี๊ดดังๆ แล้วก็ขอเผยแพร่ความตื่นเต้นให้ทุกคนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิว Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra กันค่ะทุกคน ซึ่งเป็นมือถือที่เรียกได้ว่าดังใน TikTok มากๆแต่บอกว่าที่ตื่นเต้นไม่ใช่เลยนะ คือตามหา แล้วก็อยากลองของจริงมากจริงๆนะคะว่าเออมันจะขนาดไหนกันเชียวกับเรื่องที่เป็นจุดขายของเขาคือการซูมได้ถึง หนึ่งร้อย เท่าไปเลยค่ะ เพราะใน TikTok เนี่ยก็คือรีวิวเรื่องนี้กันแบบถล่มทลาย อย่างเช่นตอนอยู่ในคอนเสิร์ต อยู่ท้ายสนามใช้ Samsung S ยี่สิบสาม อันเนี้ยถ่ายไปถึงหน้าเวทีซูมไปถึงนักร้องซูมไปถึงดาราศิลปินกันเลย คืออยู่ไกลแบบสุดขอบสนาม แล้วศิลปินอยู่แบบข้างหน้าสนามอย่างเงี้ย คือซูมถึง ซึ่งน้องเนี่ยก็ได้มาจุติกันแล้วล่ะค่ะ นี่เลยทุกคน เป็น Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra สีม่วงนี่ แล้วดิฉันไง ก็คือแต่งตัวเป็นสีพาสเทล ให้มันเข้ากับสีของน้องที่เป็นสีม่วงแบบนี้ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวแบบพร้อมๆกันเลย แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะพาออกไปถ่าย vlog ด้วย ไปดูว่าวิดีโอรูปภาพอะไรต่างๆ ที่ถ่ายได้จากเจ้าเครื่องตัวเนี้ย มันจะปังแค่ไหน
คืออยากลองแบบสมมติฉันยืนอยู่บนสะพานลอยอะไรเงี้ยตาก็ยังมองไม่เห็นนะว่าแบบไกลที่สุดคืออะไรแต่โทรศัพท์เนี้ยสามารถซูมให้ฉันเห็นได้คืออยากทำคอนเทนต์อย่างนั้นมากแล้วก็อยากจะไปลองถ่ายรูปแบบไปคาเฟ่ลองแบบถ่าย vlog อะไรเงี้ยด้วยตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงอะ
ที่ได้ยินเรื่องลือมาก็คือกล้องแบบ portrait ของเขาคือแบบระดับกล้องโปรละลายหลังแบบข้างหลังคือละลายหายไปเลยอย่างเงี้ยเออท้ายคลิปอย่าลืมไปติดตามกันค่ะทุกคนว่าถ้าตัวเนี้ยจะถ่ายรูปมันเป็นยังไงเพราะว่าตอนเนี้ยคงจะถ่ายที่บ้านมันคงจะไม่ได้ feel ใช่ไหมบอกก่อนว่าการรีวิวอันนี้นะคะดิฉันไม่ได้มาใน way ของเด็กสาวผู้ช่ำชองทางด้านเทคโนโลยีหรือว่าแบบซอฟต์วงซอฟต์แวร์สเปคเครื่องอะไรต่างๆคือช่องเราก็ไม่ได้ช่องแบบนั้นนะทุกคนคืออีเนี้ยมารีวิวในฐานะที่แบบเด็กสาวหญิงสาวที่อยากจะซื้อโทรศัพท์เครื่องนึงเพื่อการแบบอะเล่นโซเชียลมีเดียเล่น ไอ จี คุยกับเพื่อนทำคอนเทนต์ถ่ายรูปเอามาเล่นเกมถ่าย story ดิฉันมารีวิวใน way นั้นนะคะเพราะว่ารู้ว่าก็มีคนที่อยากดูรีวิวแบบนี้ทุกคน get ปะคือเราอย่างเงี้ยก็เป็นคนหนึ่งที่แบบโอเคอยากดูรีวิวโทรศัพท์แต่ก็ไม่ได้อยากดูว่าเออสเปคนี้มันกิกนาโนคือมันเท่าไหร่เออความไวแสงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้อยากรู้อยากรู้แค่แบบกล้องมันเป็นยังไงมันลื่นไหลไหมจอเป็นยังไงติดขัดอะไรหรือเปล่าเครื่องช้าหรือเปล่าซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวแบบนั้นกันค่ะอ่ะให้ดูก่อนนะทุกคนรูปลักษณ์ของเขานี่เลยค่ะทุกคนมีความบางเฉียบมากนะคะ Samsung S ยี่สิบสาม ตัวนี้สีม่วงลาเวนเดอร์ที่น่ารักแบบตะโกนอะซึ่งความน่ารักแบบนี้นะคะก็จะตัดกับตัวเครื่องที่มันมีความเหลี่ยมมีความ modern ดูหรูดูแพงใดๆเวลาจับครั้งแรกอะคือมันรู้สึกว่ามันเข้ามือเข้าข้อมือตรงนี้แล้วพอดีอะทุกคนเนี่ยพอจับอย่างนี้แบบปุ๊บเนี่ยเข้าข้อมือเราพอดีเลยแล้วรู้สึกว่ามันจับแล้วมันถนัดมือเนี่ยมันไม่ได้จะหลุดจากมือเราง่ายๆเพราะว่ามันไม่ได้ลื่นหรือมันไม่ได้มุนมันไม่ได้โค้งนะเราเนี่ยเคยจับ Samsung Galaxy มาแล้วนะคะทุกคนเป็นรุ่นที่แบบคุณแม่ใช้เมื่อนานนมมากนี่เลยก็ไปคุยมาเนี่ย อันเนี้ยคือ Galaxy แบบรุ่นแรกๆเลยแล้วเนี่ยทุกคนคือรุ่นปัจจุบันกับรุ่นที่แบบหก เจ็ด แปด ปีที่แล้วคือรู้สึกว่าเออเขาพัฒนาขึ้นมาได้แบบมากเวอร์เลยนะคะทุกคนคือมันเห็นความแตกต่างเลยอันเนี้ยคือทุกคนคะสีจอเขาคือแบบยกคอมพิวเตอร์มาอยู่บนมือเราอะทุกคนดูดิคือจอมันกว้างมากทุกคนขาเนี่ยคือมันไม่มีขอบจอเลยแล้วมันกว้างแบบเหมือนเป็นทีวีขนาดย่อมอะทุกคนคือสีหน้าจอเขาสวยมากคือมันมีความสดใสแล้วมันคมชัดมากๆค่ะทุกคนคือชัดแบบ เหมือนไม่มีอยู่จริงอะเหมือนแบบเราเร่ง saturation ให้มันแบบสดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็แอบไปศึกษาเพิ่มเติมมานะคะทุกคนว่าถ้าใครไม่ชอบสีจอที่มันแบบสดๆหรือว่าสดใสอะไรเงี้ยจากสีที่มันสดใสแบบวิวิดแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้เป็นสี natural ก็คือเป็นสีที่แบบ soft ลงมานิดนึงแบบเป็นสีธรรมชาติไม่ได้สีสดมากอย่างนี้ก็ได้เลยคืออยากจะบอกว่าเหมาะกับการปั่นวิวปั่นวิว YouTube เอ็ม วี ดูละครอย่างเงี้ยคือสีมันสวยแบบดูแล้วมันฟินอะเออมันเป็นการดู เอ็ม วี มิติใหม่มากทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะ
고개들이 돌아 진정해 못 걷길라 분홍빛의 얼음 drip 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 freeze 'em on sight.
นี่จาก YouTube นะ
Paparazzi get my good side, I'll smile for you. Know it.
สีสวยทะลุมากเลยค่ะ อันนี้คือแบบเขาเรียกว่าไงอะสร้าง customer experience คือเป็น experience ใหม่ที่เราเคยได้รับมากๆเลยค่ะ คือไม่เคยดูจอเลยที่มันเป็นแบบนี้มาก่อน แล้วก็มาถึงในเรื่องของแบตเตอรงแบตเตอรี่ อยากจะบอกเลยว่าสาวโซเชียลแบบเราโทรศัพท์ที่มีแบตอึดเนี่ยถือว่าเป็นบุญ ชีวิตที่ไม่ต้องมี power bank อะถือว่าเป็นวาสนา และถ้าทุกคนลองมาใช้ Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra ตัวนี้ ชีวิตทุกคนจะถือว่ามีบุญแล้วก็มีวาสนาค่ะ เพราะว่าตัวนี้คือแบตอึด มากๆ ไม่ต้องพึ่ง power bank ใดๆเลยทั้งสิ้น ต่อไปในเรื่องของความกระตุกกระใจ เออ ความกระตุกกระใจก็คือ เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ต้องกังวลเวลาที่เราจะซื้อโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าเราอะเป็นคนที่เล่นเยอะ เล่นโทรศัพท์เยอะใช่ปะเราเล่นอะบางคนจะแบบ
ออกเข้าออกปิดลบแอปนู่นนั่นนี่เอาเข้าแอปนั้นแอปนี้ออกอันนี้ไม่ได้ไม่ใช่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 ออกออก
อีนี่ก็เป็นแล้วเราก็กังวลว่าเฮ้ยเครื่องมันจะ lag ไหมเพราะว่าถ้าเราออกเข้าออกบ่อยๆอะเครื่อง lag เครื่องช้าแล้วบางทีค้างไปเลยจ้ะซึ่งสิ่งที่มันลื่นไหลลื่นไหลอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าแอนิเมชันก็คืออยากจะบอกว่านี่เลยความลื่นไหลของเขาอะคือมันเนียบมากทุกคนค่ะเนี่ยทุกคนดูเข้าแอปนี้ออกแอปนั้นคือมันเลิศมากไม่มีความกระตุกค้างใดๆเลยเรียกได้ง่ายๆคือลื่นหัวแตกเพราะเขาเนี่ยมีชิป Snapdragon ทู Gen แปด ที่เร็วและแรงที่สุดแล้วสิ่งสุดท้ายก่อนที่เราจะไปรีวิวกล้องกันแบบเต็มๆเลยค่ะทุกคนก็คือเจ้านี่เลยค่ะเป็นแบบ signature ของ Samsung Galaxy เลยนะคะก็คือนี่ S Pen ของเขาค่ะทุกคนค่ะนี่สมมุติว่าเราจะเขียนเราจะเขียนอะไรบนหน้าจอก็ได้เวลาเราเขียนเนี่ยเราก็เขียนไปได้เลยเนี่ย อุ๊ยแล้วมีเสียงนี่ทุกคนได้ยินเสียงไหม คือเหมาะมากเลยนะคะทุกคนกับใครที่ชอบเขียนอะไรแบบจุกจิกจุกจิกชอบจดโน้ตชอบวาดรูปคือมี S Pen ตัวเนี้ยฟินไม่ต้องมีกระดงกระดาษเขียนวาดรูปบนแบบซัมซุงอะคือเลิศแล้วเพราะว่าเจ้า S Pen ตัวนี้นะคะเขามีหัวปากกาดินสอพู่กันให้เปลี่ยนได้ในตัวเลยจะเขียนจดหรือวาดภาพต่างๆเนี่ยก็เขียนลื่นสะดวกสุดๆไปเลยจะ crop ภาพใช้ตกแต่งโน้ตหรือว่าจะใช้ตกแต่ง story ไอ จี ใดๆก็คือใช้ปากกาตัวเนี้ยวาดตัดได้เลยนะทุกคนและในส่วนของฟีเจอร์ตัวมารดาที่เป็นแบบ the best ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra นี้นะคะ ก็คือกล้องเลยค่ะทุกคนน้องกล้องคนนี้ ความชัดของเขาเนี่ยสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซลค่ะ แล้วซูมได้ถึง หนึ่งร้อย เท่า การมาพูดอย่างเดียวเนี่ยบอกแล้วว่าช่วยอะไรไม่ได้ แล้วอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นว่าเราจะมี vlog ให้ทุกคนดู ใช้ซัมซุงตัวนี้ถ่าย vlog ใช้ซัมซุงตัวนี้ถ่ายรูปทุกอย่างเดี๋ยวจะให้ดูกันเลย เดี๋ยวจะมาอวดกันงานไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่นอกสถานที่กันเลย ขออนุญาตรับไมค์ต่อจากที่บ้านนะคะทุกคนนี่ วันนี้เราเอาน้องมาถ่าย vlog ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปกันว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม ตัวนี้นะคะ จะเป็นยังไงทุกคนดูดิสีม่วงคือแบบ คือเล่นแสงคือแบบสวยมากทุกคนดูมันเป็นแบบสีพาสเทลต้องมี ทุกคนแล้วคือสีม่วงเป็นอะไรที่แบบ เนี่ย สวยมาก ถือก็คือแบบน่ารักมากมันแบบ ฮัลโหลฮัลโหลอย่างนี้เลยอะ
Your seasonal occupation. It's time to send in your application. Get to know your short-term friends you only talk to till summer ends. The best way to spend your day in it when you're only making ten bucks every sixty minutes. Let's clock out, you and me, wander around West County. Take my hand, shop and see, only get paid hourly. We can carpool, I can drive, listening to Jackson five. We can make it, we'll survive, though we might be sleep deprived. Employee discounts will be our call when we make our money and spend it all. Since we're working.
ถึงหน้าเราจะยมแต่กล้องก็สวยมาก คือตอนนี้ทุกคนร้อนมากแต่ว่าในกล้องดูแบบ สวยเวอร์ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนบอกแล้วดาว่ามันปังมาก สวยมาก คือนี่คือกล้องสดนะเธอแล้วละลายหลังแบบบอกแล้วว่าละลายไปเลย ดูดิ คือสวยแบบเออประทับใจอะทำไมสวยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เซลฟี่ฉันสวยมาก ก็คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้รีวิว Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra ตัวนี้นะคะ เพราะว่าแบบคือมันเห็นใน TikTok จนมันอยากลองจริงๆ คือมันเกินคาดเราไปมากคือว้าวตั้งแต่แบบหน้าจอตอนที่ดู YouTube ครั้งแรกเราอึ้งมากนะ เราไม่เคยดูอะไรแล้วมันมีประสบการณ์ที่ดีเท่าดูใน Samsung อะเอาพูดตรงๆ แล้วยิ่งกล้องที่แบบ คือตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะทำได้เท่านี้ โอเคซูมก็คือตอนแรกเห็นจากรีวิวใน TikTok ก็คือซูมแบบโอเคซูมได้เยอะเออมันจะขนาดไหนกันเชียวพอลองจริงๆเออซูมแบบจากสะพานลอยเนี่ยไปถึงที่ที่เรายังมองไม่เห็นเลยอะว่าที่ตรงนั้นคืออะไรทุกคน get ปะคือเราอยู่ตรงสะพานลอยอะสิ่งที่เรามองเห็นคือถ้าทุกคนจำได้เราเห็นบิ๊กซีแต่เราไม่เห็นเลยว่าหลังบิ๊กซีคืออะไร แต่อีกกล้องเนี้ยทำให้เราเห็นว่าหลังบิ๊กซีคือปตทค่ะ เออ คือแบบเฮ้ยคือมันซูมได้ไกลขนาดนั้นจริงๆอ่ะทุกคน ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้า Samsung Galaxy S 23 Ultra ตัวนี้เนี่ย ก็สามารถไปลองเล่นไปลองใช้ได้เลยที่ช็อป Samsung ทั่วประเทศเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวมัมตัวปังขนาดเนี้ยไม่มีไม่ได้แล้ว ไปลองแล้วเดี๋ยวจะติดใจ แค่เห็นสีแค่เนี้ยสลบสลบเลยสลบเลยเพราะน่ารักจริงๆทุกคนดูดิคือมันเหมือนเป็น candy คือมันเหมือนเป็นแบบ candy แคนใจ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าคลิปนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนออกจากคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเรานะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ